พระอรหันต์สี่ประเภท สุกขวิปัสสโก รู้อย่างเรียบเรียบอย่างสงบฆ่ากิเลสเรียบเงียบสงบสงบเรื่อยจนหมด ทางวิทยาท่าน ว่าสุกขวิปัสสโก รู้อย่างแห้งแล้งนี่แหละปริยัติกับปฏิบัติ ความจำกับความจริงจับกันเข้าไปมันมันขวางกันทันทีเลยเตวิชโช ได้วิชาสาม สุเพนิวาสาธิจารย์ชาติย้อนหลังได้ สุจุปาตยานดูความเกิดความตายของสัตว์โลกนี้ได้ ตลอดทั่วถึง อาสวัคยานรู้แจ้งแทงทะลุในความสิ้นกิเลสของตัวเอง ฉฬภิญโญก็ เป็นประเภทที่มี ความรู้ วิชาสดานุภาพ ออกมาถึงหกประเภท ความรู้ถึงหกประเภทเหาะเหินเดินฟ้าดำดินบินปนหูทิพตาทิพ จตุปฏิสัมภิทัปปัตโตแตกฉานในปฏิสัมภิทญาณทั้งสี่ พยานทั้งสี่นั่นคืออะไร อัฏฐปฏิสัมภิทา แตกฉานในอัตที่มัดไว้เป็นเป็นส่วนรวมแตกกระจายออกไปแขนงไป ธรรมะปฏิสัมภิทาแตกไปอีกกระจายออกไปอีก นิรุตติปฏิสัมภิทาแตกฉานในการเทศนาว่าการคำพูดคำจา วาทะโต้ตอบทุกอย่าง นิรุตติปฏิสัมปฏิสัมภิทาปฏิภาณปฏิสัมภิทานั่นครอบไปหมดเลยนี่อรหันต์ประเภทที่สี่